สวัสดีครับ มื้อนี้มาหาเก็บเห็ดครับผม เบิ่งเห็ดเผิ้งข้าวครับพี่น้อง อุ้ย ดอกงามคัก นี่ครับ ฤดูกาลเห็ดครับผม เพิ่งเกิดครับนี่ งามครับ พอดีแกงครับพี่น้อง นี่ ใสใส โอ้ย ปาด ปืด ปืด ปาด ปาด จุ่มบักใหญ่เลย โอ้ย จุ่มบักใหญ่เลย เฮ้ย เห็ดเผิ้งข้าวพี่น้อง ปาด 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 เห็นแล้วบ่ครับ นี่ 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 โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่เลย ฮะ เห็ดเผิ้งข้าวครับพี่น้อง โอ้ ครับ เจออีกแล้วครับ นี่ ดอกนี้สวยมากครับ โอ้โห นี่นะครับ เจออีกแล้ว นี่ครับ โอ้โห เป็นคู่เลยครับ สะออนพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวครับ อีกแล้ว ดอกอีกแล้ว โอ้โห มองนี่พี่น้อง ปาด เบิ่งแน่ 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 ดึงสดๆ ครับ โอ้ย ปาด โอ้ย เอา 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 มา มา เห็นอีกแล้วพี่น้อง ปาด อีกดอกงามคักพี่น้อง ปาด พี่น้อง เห็ดอีหยังนี่ครับ เฮ้ย ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เห็ดอะไรเนี่ย โอ้โห ใหญ่มากครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้โห เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ใส่ครับ โอ้โห
เห็ดหยังพี่น้อง น่ะ
เห็ดดินครับ เห็ดดิน ดินครับ ดอกหนึ่งครับ เอาแล้วครับ ดอกนี้